สวัสดีครับผมชาวลัคนาราศีสิงห์ครับผมเราจะมาทำนายล่วงหน้ากันประจำเดือนพฤศจิกายนเป็นภาพรวมนะครับผมของ ชาวลัคนาราศีสิงห์ถามว่ายึดที่ลัคนาหรือราศียึดทั้งสองอย่างนะต่างกันที่ความแม่นนะครับผมลัคนาแม่น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ราศีแม่น ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ยังมีหลายท่านที่พอมาคอมเมนต์วันเดือนปีเกิดเนี่ยคือผมอะอยากจะให้ทุกท่านมาคอมเมนต์วันเดือนปีเกิดเอาไว้ส่วนใหญ่ท่านที่คอมเมนต์สมมุตินะเกิดวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมท่านก็จะมายึดที่ลัคนา ราศีสิงห์ซึ่งจริงๆแล้วในความแม่นท่านจะน้อยกว่านะท่านต้องไปผูกลัคนาจริงๆนะครับผมว่า ท่านเป็นลัคนาอะไรนะ เว็บไซต์ก็มีเยอะแยะ search Google ได้เลยนะครับผมเข้าไปผูกได้ฟรีหรือใครที่รู้จักโหราจารย์ท่านอื่นๆก็สามารถให้ท่านช่วยผูกได้ ขออภัยครับ วันนี้ไม่ค่อยสบายหน่อยนะครับผมลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนพฤศจิกายนภาพรวมเป็นอย่างนี้ครับผมเริ่มจากดาวอาทิตย์ยศศักดิ์อัครฐานให้ทายอาทิตย์นะแบ่งเป็นสองช่วงช่วงแรกของเดือนในการเจรจาการ สื่อสารเนี่ย มีเกณฑ์เดินทางระยะสั้นการเจรจาดีเด่นนะครับมีชื่อเสียงนะครับมีโอกาสได้แสดงตัวจากงานสังคมค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะช่วงหลังๆในบ้านรถครอบครัวเรื่องใหญ่นะครับผมมีเรื่องคดีเก่าๆหรือบางท่านเนี่ยก็คือมีโอกาสได้ซ่อมแซมต่อเติมอสังหาริมทรัพย์หรือว่า ช่วงหลังๆมีโอกาสขัดแย้งในเรื่องของคนในครอบครัวด้วยนะครับผมอ่ะดาวอังคารนะครับผมตะกี้ยศศักดิ์ให้ทายอาทิตย์รูปรูปจริตให้ทายจันทร์กล้าแข่งขยันให้ทายอังคาร อังคารเนี่ยอยู่ในภพพันธุทั้งเดือนเลยนะครับผมเรื่องบ้านรถครอบครัวนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับอังคารเป็นดาวไฟเนาะเป็นความขัดแย้งเป็นเรื่องของสงครามเนาะเกิดความรุนแรงได้ง่ายมีโอกาสซ่อมแซมบ้านแบบเร่งด่วนบางบางที่ก็คือบ้านพังบ้านอะไรมีปัญหานะถ้ามองในมุมดีได้จริงๆดาวมองได้สองมุมนะทั้งมุมดีและมุมไม่ดีนะครับผมมีแรงผลักดันให้สร้างรากฐานใหม่ๆของชีวิตอันนี้ก็มองได้เหมือนกันทำให้บ้านขยับขยายทำให้โอกาสบ้านคุณเนี่ยมีรากฐานแต่ว่ามีโอกาสจะต้องได้จ่ายไปแน่นอนแต่จ่ายไปแล้วดีหรือจ่ายไปไม่ดีบางท่านถามว่าแก้เคล็ดได้ยังไงบางท่านไปซื้อที่ดินซื้ออะไรที่ต่อเติมอสังหาริมทรัพย์ที่มันทำ มันสามารถทำเงินให้กับท่านได้ถ้ามีโอกาสดาวอย่างนี้ส่วนใหญ่เขาจะแนะนำให้เป็นแบบท่านไหนที่ทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อบ้านเก่ามาต่อเติมแล้วก็ขายอย่างเงี้ยโอเคได้ดีนะ ดาวพุธนะครับผม อยู่ในภพสหัชชะเนี่ยมีการเงินโชคลาภผูกกับการเจรจาการค้าขายปากเป็นเงินเป็นเป็นทองนะครับช่วงนี้นะครับมีโอกาสได้โชคจากการพูดการคุยมีโอกาสได้โชคจากการพูดการจานะครับผมเงินมาเพราะปากนะครับผมดาวพฤหัสเจ้าเรือนปุตตะมรณะเนี่ยไปอยู่ภพวินาศเรื่องลูกความรักหรือเรื่องการลงทุนเนี่ยมีการเกณฑ์การหลบซ่อนนะไม่ชัดเจนนะครับผมเงินลงทุนเนี่ย มีเกณฑ์หมุนไม่ทันนะครับผมมีเกณฑ์ หวังผลจาก ถ้าท่านหวังผลจากทรัพย์สมบัติที่ได้มาจากการลงทุนประจำเดือนพฤศจิกายนเนี่ยให้ จะบอกยังไงดีอะให้ ไปหาเงินรายอื่น รอก่อนนะครับผมอ่ะโอเคมีโอกาสความรักนี่มีโอกาสมีความรักแบบไม่เปิดเผยสำหรับท่านที่โสดนะครับผมแล้วก็ท่านที่ทำธุรกิจนี่มีความเสี่ยงสูงมากๆเลยนะครับผมที่ยอดจะตกนะดังนั้นให้ระมัดระวังด้วยดีๆโดยเฉพาะคนที่ทำงานในที่ทำงานของท่านคนที่เป็นลูกน้องของท่านต้องระมัดระวังนะครับผมมีเกณฑ์นะผมพูดเป็นในเองนะเป็นตีความเองนะครับผมบางเรื่องมันพูดชัดไม่ได้นะดาวเสาร์และราหูร่วมภพกันนี่อะไรครับผมมีเกณฑ์การถูกแทงข้างหลังนะมีเกณฑ์การถูกความสัมพันธ์กับคู่ครองหุ้นส่วนเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเลยเสาร์เนี่ยมัวเมารุ่มหลงเสาร์นี่โทษทุกข์ให้ทายเสาร์นะ มัวเมาลุ่มหลงให้ทายราหูพอร่วมกันปุ๊บในความความสัมพันธ์กับคู่ครองจะตึงเครียดในเดือนนี้นะครับผมมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่ใช่แค่คู่ครองนะอะไรที่เป็นคู่คู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนเนี่ยต้องระมัดระวังนะกดดันกันสูงพอสมควรดาวมฤตยูและดาวเกตร่วมภพกันอีกนะครับผม การงานเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดคิดเดาใหม่เดาเดาอะไรไม่ค่อยได้บางทีแบบทำสิ่งนั้นตั้งใจจะทำสิ่งนี้แต่กลับกลายไปต้องเปลี่ยนไปทำสิ่งนั้นแทนอะไรอย่างเงี้ยครับผมมีเกณฑ์การเดินทางนะครับผมมีเกณฑ์การมีความหวังอยากจะเรียนต่ออะไรบ้างนะครับผม มีเกณฑ์การเปลี่ยนงานแบบสายฟ้าแลบด้วยนะคุณใครเปลี่ยนงานบ้างช่วงนี้เล่าสู่กันฟังหน่อย แล้วมันแบบฉุกละหุกด้วยอ่ะไม่ค่อยภาพไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เนาะ ภาพรวมสำหรับชาวลัคนาราศีราศีสิงห์ประจำเดือนพฤศจิกายนเรื่องการงานก่อนนะครับผมการเปลี่ยนแปลงกระทันหันโปรเจกต์ใหม่งานใหม่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวการเงินนะครับผมได้ดีเพราะปากครับผม connection และครอบครัวนะครับผมความรักมีแรงกดดันมีการไม่เข้าใจกันหุ้นส่วนต้องระวังระมัดระวังเรื่องการแตกหักสุขภาพ เครียดง่ายเหนื่อยล้าปัญหากำเริบนะครับผมปัญหาเก่ากำเริบ โชคลาภนะครับผมมีการพูดคุยการพูดการเจรจาเนี่ย ถึงแม้จะให้คุณแต่ก็ยังไม่ยั่งยืนนะครับผมชาวราศีสิงห์ครับผมเดือนนี้ก็คือเหมือนถูก จับขึ้นเวทีและสปอตไลท์ส่องคุณแรงๆเลยมีเกณฑ์ให้จะต้อง ลุกขึ้นมาช่วยเหลือตัวเองนะครับผมใครก็ตามที่คุณเคยช่วยเหลือไปเนี่ยก็ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่หมายถึงว่า ทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นถูกไหมลัคนาสิงห์ ส่วนใหญ่เนี่ยคุณจะโดนหมั่นไส้อะเวลาช่วยเหลือคนอื่นอะ อืมอ่ะโอเคใช่ไม่ใช่ยังไงคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ